ตีหนึ่งแล้วเราจะออกไปเซเว่นกันนะแล้วปกติเวลานี้ไม่มีใครเดินมาไม่น่าเชื่ออยากโทรหาเพื่อนมากเลยนะมันดึกแล้วไงเงียบมากเลยอะต้องรีบทำให้ส่งก่อนที่เราจะกลับบ้าน เกิดเหตุสุดวิสัยหิวสามร้อยเมตรอะทุกคน เหนื่อย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วเราจะออกไปเซเว่นกันนะครับเดี๋ยวฟอร์ดจะให้ดูทางเงียบมาก แล้วปกติเวลานี้ใช่ปะมันไม่มีใครเดินมาแล้วคือเราจะไม่เดินมามันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าหิวน้ำมากแล้วน้ำในห้องมันหมดแล้วอะทุกคนเขาก็ต้องแบบเออเดินไปซื้อน้ำที่เซเว่น เพราะว่าร้านค้ามันก็ปิดแล้วอะไม่มีคนเลยนะ มีฝนคนเดียวที่เดินตอนนี้ไม่น่าเชื่อแล้วคือถนนเงียบเหงามากทุกคนเห็นปะ ไม่มีใครเลย มืดมากอะ จริงๆอ่ะอยากโทรหาเพื่อนมากเลยนะแต่ว่ามันดึกแล้วไงแล้วก็เลยไม่โทรก็เลยหยิบกล้องมาดีกว่าเผื่อแบบเออ ไม่มีคนคุยก็คุยกับกล้องได้ จะมาเดี๋ยวเราเดินเข้าเซเว่นกัน เงียบมากเลยอะ เดี๋ยวฟอร์มาซื้อน้ำแล้วก็จะขึ้นไปทำงานต่อจริงๆแล้วว่ามันมีแผนที่จะส่งงานอาทิตย์หน้าใช่ป่ะแต่ว่า เราต้องรีบทำให้ส่งก่อนที่เราจะกลับบ้าน นี่ค่ะ กลับกันนะคะ ปกติอะถ้าตีสองตีสามแถวเนี้ยร้านมันจะปิดหมดมันจะเหลือแค่เซเว่นหน้าปากซอยแค่นี้ก็คือถ้าสมมติเกิดเหตุสุดวิสัยหิวหรือว่าต้องกินจริงๆอะแล้วก็ต้องเดินมาเซเว่นแล้วประมาณสามร้อยเมตรอะทุกคนไม่ถึงกับไกลแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะค่อนข้างหอบเหมือนกัน ตอนนี้แล้วก็เดินกลับ แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพอจะให้ดูซอยที่ข้างหอที่ต้องเดินไปมันไม่มีไฟเลยทุกคน มีแค่หลอดเดียวตรงนี้ ตอนนี้ก็ เดินเข้าหอ เหนื่อย ถึงห้องแล้วนะทุกคน ก็นี่แหละเป็นเวลาที่จำเป็นสำหรับที่แบบเออถ้ามันสุดวิสัยจริงๆเราก็ต้องแบบเดินไปซื้อน้ำนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันหมดอ่ะนี่ก็เป็นเวลาตีสองจะตีสามแล้วเออเอาเวลาไปนั่งทำงานก่อนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าว่าจะพาลงไปซื้ออะไรอีกนะครับในเวลาที่มันแบบคนหลายๆคนก็คือนอนแล้วอะไปละเจอกันคลิปหน้าครับ